คุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนนะขนลุกซู่กันเลยทีเดียว หลังจากที่พี่หนุ่มคงกระพันนะฮะได้เล่าประสบการณ์ที่อาจารย์ไพศาลเนี่ยสามารถสัมผัสถึงอดีตสองพระเอกดังนะฮะนั่นก็คือคุณเล็กศรัณย์และก็คุณธรรม์โทณะวณิกนะฮะที่เสียชีวิตนะฮะไม่ปกติคุณผู้ชมฮะซึ่งอาจารย์ไพศาลเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงเอ่อทางด้านของทั้งคู่นะฮะว่าเหมือนอยากจะให้ทำบุญไปให้นี่แหละคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมฮะติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมเรียกได้ว่ามีเรื่องชวนขนหัวลุกซู่กันอีกครั้งนะครับภายหลังจากที่ในรายการคุยแหลกแดกดึก อี พี สามสิบสองนะครับได้เชิญนักแสดงและพิธีกรชื่อดังอย่างพี่หนุ่มคงกระพันนะที่ได้ร่วมงานกับอาจารย์ไพศาลแสนไชยคนระลึกชาติครับมาบอกเล่าประสบการณ์สุดพิศวงพร้อมเผยถึงอดีตของสองพระเอกดังที่เสียชีวิตแบบไม่ปกติครับให้ฟังแบบสดๆอีกด้วยครับคุณผู้ชมซึ่งช่วงต้นรายการนะฮะคุณมดดำคชาภาตันเจริญครับหนึ่งในพิธีกรก็ได้เกริ่นบอกว่าถ้าย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ เนี่ยก็มีการพูดถึงดาราสองคนที่เสียชีวิตก็คือธรรม์โทณวณิกกับเล็กศรัณย์เกิดอะไรขึ้นนะฮะก็เป็นเหตุให้พี่หนุ่มคงกระพันฮะต้องเปิดใจเล่าว่าอาจารย์เนี่ยเขาพูดขึ้นมาบอกว่าอยากเจอญาติของธรรม์ ก็เลยนำเรื่องไปบอกญาติเขาเดี๋ยวญาติเขาเนี่ยก็จะขึ้นไปหาอาจารย์ ส่วนอีกคนคือคุณเล็กศรัณย์เนี่ย พี่หนุ่มเล่าให้ฟังบอกว่าอาจารย์เนี่ยไปเจอเขาในโลกวิญญาณ เขาเศร้ามากอยากให้คนเนี่ยทำบุญไปให้ ตนก็เลยรับปากบอกว่าเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ทั้งธรรม์และเล็กเลยจากนั้นเนี่ย คุณมดดำนะฮะก็ได้ถามต่อว่าอาจารย์เนี่ยเขาบอกอย่างไรเกี่ยวกับธรรม์นะฮะพี่หนุ่มคงกระพันระบุบอกว่าเขาเนี่ยพูดเหมือนธรรม์เนี่ยเสียชีวิตไม่ปกติเพราะตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยก็มีคำถามมากมายพี่มดดำก็เลยถามว่าตกตึกใช่ไหมนะฮะพี่หนุ่มก็บอกว่าใช่ก็มีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างอาจารย์เนี่ยอยากจะคุยกับญาติเขาญาติเขาเนี่ยยังอยู่เขามีน้องชายพยายามถามรายละเอียดแล้วแต่อาจารย์เนี่ยเขาไม่บอกส่วนเล็กศรัณย์เนี่ยเขาบอกว่าตอนเสียชีวิตเนี่ยเกิดอุบัติเหตุจมน้ำเขาอยู่ในโลกวิญญาณที่อาจจะไม่สบายนะครับที่อาจจะไม่ได้สบายนักอยากจะฝากไปบอกญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงทำบุญไปให้เขาหน่อยซึ่งระหว่างที่เล่าอยู่นั้นเนี่ยนะฮะพี่หนุ่มคงกระพันก็เผยว่าตนเนี่ยไม่รู้จักใครเลยก่อนที่คุณมดดำเนี่ยจะแทรกขึ้นมาบอกว่า พี่พชร์อานนท์ไงนะฮะพร้อมกับรีบติดต่อไปหาผู้กำกับชื่อดังพี่พชร์อานนท์นะฮะแล้วก็บอกว่า ยังจำเล็กศรัณย์ได้เนื่องจากเป็นเด็กในสังกัดของตนเองก่อนที่พี่หนุ่มนะฮะจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังและก็บอกให้ช่วยกันทำบุญซึ่งพี่พชร์เด็กก็ได้กล่าวผ่านสายโทรศัพท์นะบอกว่าเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปครับคุณผู้ชมฮะสำหรับคุณเล็กศรัณย์ สาครศิลป์นะฮะเข้าสู่วงการบันเทิงครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยการชักชวนของพี่พจน์อานนท์นี่แหละฮะในการถ่ายแบบลงนิตยสารวัยรุ่นก่อนที่จะมีงานแสดงในภาพยนตร์เรื่องสะแดวแห้วก็เริ่มมีชื่อเสียงครับแล้วก็ได้แสดงอีกหลายเรื่องเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่โด่งดังมากๆในเมืองไทยนะฮะซึ่งต่อมาครับเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับเมื่อมีผู้พบศพของคุณเล็กนะฮะโดยผู้พบศพเนี่ยก็เป็นคนขับเรือหางยาวรับจ้างแถวคลองลาดพร้าวครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มายังที่เกิดเหตุนะครับก็ได้รายงานว่าวันก่อนหน้านั้นมีคนแจ้งมาว่าคุณเล็กเนี่ยได้หายตัวไปจากบ้านพักอย่างลึกลับครับเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากที่ให้ของขวัญวันเกิดกับแฟนสาวครับนอกจากนั้นยังมีระบุอีกนะว่ามีคนเห็นคุณเล็กศรัณย์เนี่ยได้พุ่งเหลา ลงไปในคลองแสนแสบฮะซึ่งก็ดำแล้วก็เหม็นคลุ้งนะฮะแถมยังลึกกว่า ห้า เมตรด้วยจากนั้นเนี่ยก็จมหายไปครับไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลยจนกระทั่งก็มีคนมาพบศพนะฮะในวันรุ่งขึ้นนั่นเองส่วนทางด้านของคุณธรรม์โทณะวณิกนะครับก็เสียชีวิตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับซึ่งอายุเนี่ยได้ ยี่สิบ ปีเศษสาเหตุคือตกลงมาจากด่านฟ้าครับสูง สิบหก ชั้นณอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับซึ่งเป็นที่พักอาศัยของคุณธรรมนั่นเองแล้วก็ตกลงมายังหลังคาบ้านแบ่งเช่าหลังหนึ่งฮะซึ่งทำให้คุณทองม้วนพุ่มฉัตรนะครับสาวโรงงานที่ชื่นชอบคุณธรรมเป็นการส่วนตัวเนี่ยนะฮะก็กำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวานะฮะปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุของการตกตึกครับซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุจนพลัดตกลงมาหรือว่าเมายานะครับซึ่งภายหลังจากที่ได้ชันสูตรพลิกศพบางส่วนก็ไม่พบสารเสพติดใดๆนะฮะในร่างกายอันหนึ่งก่อนการเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมงครับคุณธรรมก็อัดรายการลุ้นข้ามโลกทุกคนเนี่ยเห็นคุณธรรมก็เงียบขรึมนะฮะและก็สูบบุหรี่จัดรายการตอนดังกล่าวก็ได้เผยแพร่ทางโทรทัศน์ช่องเก้านะฮะหลังคุณธรรมเสียชีวิตไปแล้วซึ่งภายหลังจากที่คุณธรรมเสียชีวิตนะฮะคุณน้ำอบมารดาของคุณธรรมนะฮะก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่เชื่อว่าคุณธรรมเนี่ยจะฆ่าตัวตายนะเพราะว่ายังสัญญากับแม่อยู่เลยว่าจะดูละครตอนแรกด้วยกันและคุณธรรมเนี่ยไม่เคยผิดสัญญากับแม่ทั้งยังสันนิษฐานว่าคุณธรรมเนี่ยอาจจะถูกฆาตกรรมก็เป็นไปได้เช่นกันก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแหละครับว่าหลังจากที่ญาติและก็คุณพจน์อานนท์นะฮะได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วอาจารย์ไพศาลจะสัมผัสได้ว่ามีความคืบหน้าอย่างไรยังไงบ้างนะครับต้องรอติดตามกันต่อไปแหละครับทางนี้นะฮะคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเรื่องนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ TOP DARA นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดติดติดตามข่าวสารสำหรับดารานะคะ ก็ขอให้เป็น top top ของดาราต่อไป ขอบคุณค่ะ TOP DARA Happy New Year ทุกคน แฟนๆ TOP DARA ทุกคนด้วยนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้อยู่ในทุกอย่างไม่ว่าคุณจะคิดจะฝันอะไร ก็ขอให้อยู่ในระดับ top top
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ